ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งครับที่เชื่อว่าอาชีพเทรนเนอร์มันช่วยเหลือผู้คนได้ ถ้าคุณมีความกระหายมากพอที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้ดีขึ้น นี่คือโอกาสของคุณแล้วครับ จะบอกว่าตื่นเต้นมาก ๆ ครับ ที่ได้ยินข่าวนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ที่พี่ Albert เนี่ยมาเปิดคอร์ส Train the Trainer ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วครับ สมัยที่ผมยังไม่รู้จักกับการเป็นเทรนเนอร์เลยด้วยซ้ำคอร์สนี้แหละครับทำให้ผมได้รู้จักกับการเป็น World Class Trainer ฝึกฝนสั่งสมประสบการณ์ จนกระทั่งกลายเป็นเทรนเนอร์อย่างในทุกวันนี้ครับ ในยุคของ Information นะครับ Infopreneur เติบโตขึ้นมากมายครับ ผมจะบอกว่าคนที่เป็นเทรนเนอร์ได้เปรียบมาก ไม่ว่าคุณจะต้องทำการเป็น Storyteller นักเล่าเรื่องเองก็ตาม จะต้องสร้างแบรนด์ออกมาไลฟ์เองก็ตาม การพูดเป็นสิ่งสำคัญครับ แต่คนที่ไปเหนือกว่าการพูดธรรมดาคือการเป็นเทรนเนอร์ครับ เมื่อคุณเป็นเทรนเนอร์คุณสามารถนำคนจำนวนมากได้ เมื่อคุณเป็นเทรนเนอร์คุณสามารถทำคลาสสอนได้ คุณจะเป็นผู้บริหารระดับสูง หรือคุณจะเป็นใครก็ตามที่ต้องใช้ทักษะของการสอนในยุคนี้ครับ มันจำเป็นสำหรับคุณครับ ผมจะบอกว่าในคอร์สนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยสามแก่นหลักๆ ที่จะได้ด้วยกันหนึ่งเลยคือ mindset ครับ วิธีคิดของการเป็นเทรนเนอร์มันต้องคิดอย่างไรบ้างครับสองเลยคือ how to ครับ แล้วถ้าจะเป็นเทรนเนอร์มีวิธีคิดที่ถูกต้องแล้ว how to ล่ะจะเป็นอย่างไร และสามครับคือการจัดการกับอารมณ์ของตัวเอง ผมจะบอกว่ามีวิธีคิดแล้วก็มี how to แล้วยังไม่ตอบโจทย์เท่ากับการที่คุณสามารถจัดการอารมณ์ของคุณได้ ผมออกมาพูดตรงนี้ทำไมครับ ผมแค่อยากจะบอกครับว่า ผมเนี่ยแหละครับเป็นผลผลิตของคอร์สนี้ผมกล้าพูดเต็มปากเลย และอย่างที่ใครหลาย ๆ คนนะครับที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าถึงแม้ว่าผมจะมีคอร์ส Speaking in Action ครับแต่สิ่งที่ผมไม่สอนและผมสอนไม่ได้เลยนั่นคือเรื่องของ Train the Trainer วันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าพี่ Albert ครับเป็นเทรนเนอร์ของผมเป็นอาจารย์ของผม ที่ทำให้ผมได้กลายเป็นเทรนเนอร์อย่างในทุกวันนี้พี่ Albert ครับจะลงรายละเอียดแกะลึกทุกมุมมองนะครับทำให้เราได้เห็นตัวเอง ใส่เทคนิคทุกอย่าง ขั้นตอนอะไรบ้างที่เราจะต้องทำซึ่งไอกระบวนการเหล่านี้มันไม่ใช่แค่เนื้อหาครับ แต่มันเป็นความใส่ใจในรายละเอียด มันเป็นการ coaching มันเป็นอะไรที่ มากกว่าแพลตฟอร์ม มันคือเป็น emotion ที่พี่ Albert ใส่ให้กับทุกๆคน จนทุกคนเนี่ยเข้าใจแก่นของการเป็นเทรนเนอร์ การเป็นเทรนเนอร์ครับ มันไม่ใช่เรื่องของการอยู่บนเวทีครับ แต่มันเป็นทุกวินาทีที่คุณจะ train ตัวเอง ให้อยู่ในกฎของตัวเอง train ตัวเองให้เป็นสิ่งเดียวกับเนื้อหาที่คุณใช้ คุณ living ใน content ของคุณ ผมเชื่อครับว่าถ้าเป็นเนื้อหาการเป็นเทรนเนอร์ที่ไหนอาจจะมีก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นแก่นของเทรนเนอร์ต้องผู้ชายคนนี้จริงๆครับ พี่ Albert อัครเดชอุดมปัญญาวิทย์ครับ มาอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยกันครับ มาเป็นเทรนเนอร์ด้วยกันครับ มาอยู่ใน Train the Trainer ด้วยกันครับ และถ้าคุณมีฝันว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน ตอนนี้แหละครับ มันได้เวลา if you want change you be the change มันถึงเวลาเปลี่ยนแปลงตัวคนแล้วครับ